สวัสดีครับ จาก สิบเอ็ด สิบสอง Auto นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้า HYUNDAI H1 คันนี้นะครับ H1 คันนี้นะครับ เป็นตัว Elite แต่ง VIP เต็มระบบ ชุดแต่งสเกิร์ตรอบคันนะครับ ช่วงล่างเซ็ตมาใหม่ทั้งระบบ เดี๋ยวเราจะเริ่มเปิดดูตั้งแต่ฝากระโปรงหน้านะครับ จะให้ดูว่าคันนี้มีความเดิมยังไงบ้างนะครับผม เราเริ่มจากเปิดฝากระโปรงหน้ามานะครับ โอเค เดี๋ยวเราให้ถ่ายดูน็อตนะครับผม น็อตฝากระโปรงไม่เคยถอดเลยนะครับ ก็แสดงว่ารถคันนี้ไม่เคยมีเก็บงาน ไม่เคยทำสีมาแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับ ดูจากภายในห้องเครื่อง ทุกอย่างเดิมหมดนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ดูจากภายในต่อไปนะครับ ภายในตัวนี้เราได้เปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ ติดกล้องหน้า แล้วก็ทำเป็นปุ่ม Start ขึ้นมา VIP เราตัวนี้เราจะให้ดูตัวนี้ครับ มันเป็นม่านกั้นเราสามารถเปิดปิดได้จากด้านหน้า อย่างนี้ครับผม เพื่อกันเสียงไม่ให้ไปด้านหลังได้ เพื่อความเป็นส่วนตัวของลูกค้านะครับ เปิดปิดได้นะครับ อ่า เดี๋ยวเราก็จะดูต่อไปนะครับ เปิดข้างออก ประตูข้าง ประตูข้างเราดูจากประตูข้างมานะครับ จะมีบันไดไฟฟ้าเลื่อนออกมาด้วย ภายในก็จะเป็น VIP แบบเต็มระบบเลยนะครับ เราสามารถเปิดจากตรงนี้ เราสามารถเลื่อนทีวีขึ้นมาได้นะครับ เลื่อนปิดนี้ก่อนนะครับผม แล้วก็ทีวีขึ้นมาอย่างนี้ครับ สามารถเสียบไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ได้นะครับ ตรงนี้เป็นตู้เย็น สามารถเปิดแช่ของได้นะครับ ลิ้นชักตัวนี้ก็จะมีสายต่อพวก
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. Hmm. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 ooh, oh.